สวัสดีนักเรียนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องศาสนาอิสลามเนาะ ศาสนาอิสลามเป็นอีกหนึ่งศาสนาที่ค่อนข้างจะมีผู้นับถือเยอะมากๆในประเทศไทยโดยเฉพาะทางภาคใต้ของประเทศไทยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเนาะ ค่ะสำหรับศาสนาอิสลามนะคะ อิสลามหมายถึงการยินยอมต่อพระผู้เป็นเจ้าโดยสิ้นเชิง ส่วนผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามเราจะเรียกว่าคนมุสลิมนะคะ มุสลิมก็คือผู้ยอมมอบตนแก่พระเจ้าหรือผู้ยอมมอบตนต่อพระผู้เป็นเจ้านั่นเองค่ะ ค่ะ ศาสนาอิสลามเกิดขึ้นในดินแดนทะเลทรายอาหรับนะคะ มีพระอัลเลาะห์เป็นพระผู้เป็นเจ้า พระอัลเลาะห์เนี่ยถือว่าเป็นบุคคลสูงสุดของศาสนาอิสลาม เพราะเขาเชื่อว่าเป็นผู้สร้างผู้ค้ำจุนและผู้ฟื้นฟูโลก ดังนั้นพระอัลเลาะห์เนี่ยจะจะเป็นบุคคลสำคัญของศาสนาอิสลาม โดยศาสดาของศาสนาอิสลามก็คือมูฮัมหมัดหรือนบีมูฮัมหมัดนะคะ ศาสนาอิสลามเนี่ยเขาบอกว่า เป็นของเผ่ากุเรชในเมืองมักฮัช ประเทศซาอุดิอาระเบียค่ะ อันต่อไปเลยคือคัมภีร์ของศาสนา อิสลาม นั่นก็คือเราเรียกชื่อว่าคัมภีร์อัลกุรอาน เขาบอกว่าคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยถือว่าเป็น โองการของพระเจ้า โดยประทานมาผ่านทางนบีมูฮัมหมัด นบีมูฮัมหมัดก็เอาคำสอนเนี้ยมาเผยแผ่ต่อชาวมุสลิมเป็นทอดๆ ก็คือคัมภีร์อัลกุรอาน รองลงมาคือนบีมูฮัมหมัด รองลงมาคือชาวมุสลิมที่นับถือศาสนาอิสลาม ในรูปที่นักเรียนเห็นนะคะก็คือพระคัมภีร์อัลกุรอานจะมีลักษณะเป็นเล่มๆเหมือนกับพระไตรปิฎกหรือคัมภีร์ไบเบิลของศาสนาอื่นทั่วไป แต่จะต่างกันที่รูปภาพหน้าปกที่สลักอยู่ณตรงนี้นะคะ แต่ละอันแต่ละเล่มแต่ละเล่มก็จะมีหลักคำสอนซึ่งแตกต่างกันไป หลักคำสอนของศาสนาอิสลามที่สำคัญคือหลักศรัทธาหกประการและหลักปฏิบัติห้าประการ ศรัทธาหกประการคือศรัทธาต่อพระเจ้าก็คือพระอัลเลาะห์ซึ่งเป็นพระเจ้าเพียงองค์เดียว ศรัทธาที่สองคือศรัทธาต่อบรรดามะลาอิหะหรือเทวทูต ศรัทธาที่สามคือศรัทธาต่อพระคัมภีร์ก็คือคัมภีร์ฉบับนี้แหละ ส่วนศรัทธาที่สี่ก็คือศรัทธาต่อบรรดาเราะซูลหรือศาสนาทูตก็คือนบีมูฮัมหมัด ศรัทธาที่ห้าคือศรัทธาต่อวันสิ้นโลกนะคะ ชาวมุสลิมเนี่ยมีความเชื่อว่าโลกมีวันแตกดับ ดังนั้นเมื่อถึงเวลานั้นทุกคนต้องตาย แล้วก็จะต้องฟื้นขึ้นมา เพื่อพิจารณาโทษด้วยการสอบสวนพิจารณาตามความคดีความชอบความดีที่เคยกระทำไว้ และศรัทธาสุดท้ายหลักหกประการก็คือศรัทธาต่อกฎกำหนดสภาวะของอัลเลาะห์ โดยชาวมุสลิมเนี่ยเขามีความเชื่อว่าอัลเลาะห์เป็นผู้สร้าง และก็กำหนดสภาวะการต่างๆขึ้นนะคะ นี่คือหลักศรัทธาหกประการ ศรัทธาพระอัลเลาะห์ ศรัทธาทูต ศรัทธาคัมภีร์ ศรัทธานบีมูฮัมหมัด ศรัทธาต่อวันสิ้นโลก และศรัทธาต่อ สภาวะของอัลเลาะห์ค่ะ ต่อไปเราจะมาดูหลักปฏิบัติ ห้า ประการของพิธีกรรมทางศาสนาของศาสนาอิสลามนะคะ มี ปฏิบัติตน ละหมาด ถือศีลอด บริจาคซะกาต และพิธีฮัจญ์ เดี๋ยวเราจะไปดูแต่ละพิธีกันนะคะ อันแรกเลยคือการปฏิญาณตน เขาบอกว่าก่อนที่จะมาอยู่ในศาสนาอิสลามจะต้องมีการปฏิญาณตนต่อหน้าพระเจ้าว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลเลาะห์ เออและมูฮัมหมัด คือศาสนทูตของพระองค์ ทุกคนในศาสนาอิสลามจะต้องปฏิบัติตน ปฏิญาณตนขอโทษค่ะ ต้องปฏิญาณตนตามรูปที่นักเรียนเห็นณตอนนี้นะคะ เนี่ยตามรูปที่นักเรียนเห็นเลย เออจะต้องมีการปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลเลาะห์และมูฮัมหมัดคือศาสนทูตของพระองค์ หลักปฏิบัติข้อที่สองนะคือการละหมาด การละหมาดคือการไหว้พระเจ้าวันละห้าหนนะคะ ในหนึ่งหนเนี่ยเราจะไหว้กันทั้งหมดห้าเวลาเลยคือหนึ่งยามรุ่ง กลางวัน เย็น พลบค่ำ แล้วก็กลางคืน เพื่อแสดงความจงรักภักดีนะคะ ในฐานะที่เป็นชาวมุสลิม จะไม่ว่าอยู่ที่ไหนจะต้องทำละหมาด เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำละหมาดที่ถูกต้องของศาสนาอิสลามในคลิปวิดีโอที่จะเปิดให้ดูต่อไปนี้นะคะ ในวิดีโอนี้นะคะ ในวิดีโอนี้จะเป็นการทำละหมาดห้าเวลานะคะ คือย่ำรุ่งกลางวันเย็นพบค่ำแล้วก็กลางคืนนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะเปิดให้นักเรียนดูนะคะ สำหรับหลักปฏิบัติข้อที่สามนะคะ ก็คือการถือศีลอด การถือศีลอดปฏิบัติในเดือนรอมฎอนนะคะ คือการอดอาหาร อดกิน อดดื่ม อดมีเพศสัมพันธ์ แล้วก็อดกายวาจาใจนะคะ นี่คือการถือศีลอด อ่านว่าศีลอดนะคะ นักเรียน ทีนี้การถือศีลอดเนี่ยจะกระทำในเดือน รอมฎอน ก็คือเดือนเก้าของฮิจเราะห์นะคะ เพื่อฝึกร่างกายแล้วก็จิตใจให้มีความหนักแน่นอดทนต่อการอดทุกสิ่งทุกอย่างเลย แม้แต่กระทั่งอาบน้ำเนี่ยเขาก็เปิดก๊อกน้ำแล้วก็แค่ล้างหน้าแค่นั้นเอง นี่ก็จะคือการถือศีลอดในเดือนนั้นเนาะ เขาบอกว่าการถือศีลอดเนี่ยจะช่วยชำระความชั่วทั้งในด้านกายวาจาใจให้มันสะอาดนะคะ นี่คือพิธีของศีลอดที่นักเรียนดูในรูปนี้เห็นไหม เขากินก็จะรวมกินกันเป็นหมู่คณะนะคะ แล้วก็ก่อนกินก็จะมีการสวดปฏิญาณตนต่อต่อพระผู้เป็นเจ้านั่นเอง สำหรับหลักปฏิบัติของศาสนาอิสลามข้อที่สี่ก็คือการบริจาคซะกาตหรือซะกะ การบริจาคซะกาตคือการบริจาคทานให้กับคนยากจนกับผู้ยากไร้เพื่อเป็นการขัดเกลาจิตใจให้รู้จักการเสียสละนะคะ สิ่งของส่วนใหญ่ที่เขาจะบริจาคกันนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของทานได้ โดยเฉพาะข้าว น้ำ นม อะไรพวกนี้เป็นต้นนะคะ ที่เขาจะบริจาคซะกาตกัน และหลักปฏิบัติข้อสุดท้ายของศาสนาอิสลามนะคะ ข้อที่ห้าคือการประกอบพิธีฮัจญ์ การประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยเขาจะเพาะคนที่มีความพร้อมนะคะเท่านั้น คือพร้อมทางด้านร่างกาย พร้อมทางด้านจิตใจ พร้อมทางด้านสติปัญญา พร้อมทางด้านทรัพย์สินเงินทองด้วย ดังนั้นพิธีฮัจญ์เป็นพิธีสำหรับคนมีตังในศาสนาอิสลามหรือคนมุสลิมนะคะ เขาจะเดินทางไปที่เมืองเมกกะประเทศซาอุดิอาระเบียที่เดียวเท่านั้นนะคะ การเดินไปประกอบพิธีฮัจญ์ของเขานะคะ ถ้าในรูปเนี่ยก็จะเห็นว่ามีคนไปรวมตัวกันเยอะมาก เป็นเยอะมากๆเลยเนาะ แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิดในปัจจุบันนี้นะคะ เขาก็จะเหลือแบบคนน้อยๆหน่อย ส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นการฉายวิดีโอ ฉายจอนะคะ ฉายจอมอนิเตอร์เหมือนเราวิดีโอคอลคุยกันอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีการถ่ายทอดสดไปยังเมืองต่างๆ ประเทศต่างๆ ก็จะประกอบพิธีฮัจญ์อยู่ที่บ้าน แต่ถ้าสถานการณ์ปกตินะคะ เขาจะไปประกอบกันที่นครเมกะนะคะ ประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะ นี่คือพิธีฮัจญ์ของศาสนาอิสลามนะคะ สำหรับศาสนาอิสลามในวันนี้นะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้ ผู้คนส่วนใหญ่ในประเทศไทยนับถือศาสนาอิสลามเป็นอันดับสองเลยนะคะ รองจากศาสนาพุทธ เนื่องจากว่าภาคใต้ของประเทศไทยส่วนใหญ่จะนับถือศาสนาอิสลามเกือบทั้งหมดเลยนะคะ ยังไงฝากนักเรียนศึกษาหาความรู้ในบทเรียนเรื่องศาสนาอิสลามด้วยนะคะ วันนี้นะคะ จบไปแล้วกับศาสนาอิสลาม เจอกันใหม่ศาสนาต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย